เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by จีสไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทย เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้กันดีครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้เอาละยังไงด่วนเลยนะฟีฟ่าประกาศอันดับโลกใหม่ทีมชาติไทยในครั้งนี้โดยกันนี้สมาพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่าประกาศผลการจัดอันดับโลกประจำเดือนพฤศจิกายนอย่างเป็นทางการโดยทีมชาติไทยรั้งอันดับที่ เก้าสิบเจ็ด ของโลกและก็รั้งอันดับที่ สิบห้า ของทวีปเอเชียสำหรับทีมชาติไทยในช่วงเดือนก่อนหน้านี้อยู่อันดับที่ เก้าสิบหก ของโลกก่อนที่จะอุ่นเครื่องเสมอกับเลบานอนและก็สปป.ลาวและก็มีคะแนนสะสมลดลงมาอยู่ที่ สามจุดห้าหนึ่ง คะแนนรวมแล้วเป็น หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบแปดจุดสองสี่ คะแนนจากผลคะแนนดังกล่าวทำให้ทีมชาติไทยอยู่อันดับที่ เก้าสิบเจ็ด ของโลกและก็ส่งผลต่อการแบ่งโถของศึกเอเชียนคัพรอบคัดเลือกที่จะมีขึ้นในวันที่ เก้า ธันวาคมนี้โดยไทยจะอยู่ในโถที่หนึ่งของการจัดฉลากจากการเรียงลำดับฟีฟ่าแรงกิ้งที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ โดยโปรแกรมต่อไปทีมชาติไทยนะครับผมคือมีการแข่งขันฟุตบอลอาเซียนคัพซึ่งจะจัดมาทั้งหมด สิบสี่ ครั้งทีมที่ได้แชมป์มากที่สุดคือไทย เจ็ด ครั้งตามด้วยสิงคโปร์ สี่ ครั้งเวียดนาม สอง ครั้งและก็มาเลเซีย หนึ่ง ครั้งโดยการแข่งขันอาเซียนมิตซูบิชิเอเล็กทริกคัพ สองพันยี่สิบสี่ หรือว่าศึกชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบสี่ ทีมชาติไทยอยู่ในกรุ๊ปนะฮะ เอ ร่วมกับมาเลเซีย สิงคโปร์ กัมพูชาและก็ติมอร์เลสเต้ในครั้งนี้เป็นว่างานนี้ก็ฝากไปให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์พวกเขากันด้วยครับทีมชาติไทยสู้กันต่อไป เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงด่วนเลยนะต่อหน้าต่อตาอิชิอิช็อตวินาทีเพียรดลชำรัศมีเจ็บกระทั่งไม่สามารถเล่นต่อได้โดยงานนี้สะเทือนทัพช้างศึกทันทีเรียกว่าต่อหน้าต่อตาอิชิอินะฮะในการแข่งขันรายการเอเชีย เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกสองคู่ระหว่างการท่าเรือ เอฟ ซี พบกับเปอร์ซิบบันดุงยอดทีมแกร่งจากทางด้านของอินโดนีเซียปรากฏว่าระหว่างการแข่งขันเพียรดลชามรัศมีกองกลางห้องเครื่องคนสำคัญของทีมชาติไทยชุดล่าแชมป์อาเซียนมิตซูบิชิเอเล็กทริกคัพ สองพันยี่สิบสี่ ได้รับอาการบาดเจ็บหนักเล่นต่อไม่ไหวกระทั่งต้องเปลี่ยนตัวออกไปนาทีที่ หกสิบสาม ของเกมที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ ต้องรอดูกันต่อไปนะว่าจะส่งผลต่อทีมชาติไทยในศึกอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ อย่างไรกันบ้างและจะมีการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้หรือไม่อันนี้ยังไม่มีใครรู้เพราะฉะนั้นต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงโค้ชเตี้ยข้องใจสองแข้งไทยทำไมอิชิอิไม่เรียกติดทีมชาติไทยลุยศึกอาเซียนคัพในครั้งนี้นะโดยจากใจโค้ชเตี้ยหลังจากที่สองดาวเตะประจวบไม่ติดทีมชาติไทยลุยศึกอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งงานนี้หลังจากที่มาสตาอิชิอิกุนซือทีมชาติไทยประกาศรายชื่อ ยี่สิบหก คนสุดท้ายในการบริศึกอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ ระหว่างวันที่ แปด ธันวาคมถึงวันที่ ห้า มกราคมโดยที่ ยี่สิบหก คนที่ประกาศออกมานั้นไม่มีชื่อของพันธมิตรประพันธ์และก็จิรพัฒน์ผาสุขขันธ์ที่โชว์ฟอร์มได้โดดเด่นกับ พี ที ประจวบ เอฟ ซี รายแรกยิงไปถึง ห้า ประตูกับอีก สี่ แอสซิสต์จาก เก้า เกมในลีก ส่วนอีกรายยิงไป หนึ่ง ประตูกับอีก หนึ่ง แอสซิสต์จาก สิบสอง นัดโดยสะสมพบประเสริฐกุนซือ พี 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 ที ประจวบ เอฟ ซี ฐานะแฟนบอลทีมชาติไทยเปิดใจถึงเรื่องนี้บอกว่าในผมที่เป็นฐานะแฟนบอลทีมชาติไทยคนหนึ่งอาจที่จะมีคำถามเหมือนแฟนหลายคนในแง่ของผู้เล่นบางคนสมควรติดทีมไหมในแง่ของผมนักเตะอย่างมิซูพันธมิตรประพันธ์หรือโบ๊ทจิรพันธ์ ผาสุขขันธ์น่าจะมีโอกาสได้ไปบ้างเพราะโดยที่ฤดูกาลปกติเข้าโชว์ฟอร์มไม่ดีแน่นอนว่าอาจจะมีดราม่าเรื่องที่ทั้งคู่ไปมีปัญหาในเกมตกรอบ เอฟ เอ คัพ สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาหรือเปล่าไหมอย่ามองมุมเดียวใจกว้างหน่อยสองคนนี้มีดีพอจะติดทีมชาติไทยชุดนี้แต่ถ้าเป็นชุดใหญ่ไม่ใช่ชุดผสมผมไม่อยากจะไปวิจารณ์อยู่แล้วเพราะเหนือกว่าสองคนนี้แต่ถ้าเป็นชุดผสมน่าจะมีโอกาสบ้างเพราะก็เป็นคนพูดเองว่าถ้าฟอร์มดีในลีกมันก็ควรมีโอกาสจะติดแต่แม้แต่ว่าจะไม่มีชื่อสองคนนี้ผมก็ยังเชียร์ทีมชาติไทยเหมือนเดิมนะ สำหรับทางด้านของการแข่งขันชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบสี่ ทีมชาติไทยอยู่ในกรุ๊ป เอ ร่วมกับทางด้านของมาเลเซีย สิงคโปร์ กัมพูชา และก็ติมอร์เลสเต โดยมีโปรแกรมการแข่งขันดังต่อไปนี้ นัดแรกวันที่ แปด ธันวาคม ติมอร์เลสเตพบกับไทย เวลา ยี่สิบนาฬิกา ณ สนามฮังเดสเตเดียม ประเทศเวียดนาม นัดที่สอง สิบสี่ ธันวาคม ทีมชาติไทยพบมาเลเซีย เวลา ยี่สิบนาฬิกา ณ สนามราชมังคลากีฬาสถาน นัดที่สาม สิบเจ็ด ธันวาคม สิงคโปร์พบกับทีมชาติไทย เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ณ สนามกีฬาแห่งชาติสิงคโปร์ นัดที่สี่ ยี่สิบ ธันวาคมนะฮะ ทีมชาติไทยพบกับทางด้านของกัมพูชา เวลา ยี่สิบนาฬิกา ณ สนามราชมังคลากีฬาสถาน ส่วนทางด้านของรอบรองชนะเลิศนะฮะ เลกแรกวันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม เลกที่สอง วันที่ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบ ธันวาคม ส่วนรอบชิงชนะเลิศนั้น เลกแรกเนี่ย วันที่สอง มกราคม และเลกที่สอง วันที่ ห้า มกราคม ถ่ายทอดสดทางช่องไทยรัฐทีวี ช่อง สามสิบสอง ในขณะนี้นั่นเองนะ เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กัน ว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเมืองทองแซงเดือดเชือดสรังงอสุดมันลุ้นชี้ขาดเข้ารอบนัดสุดท้ายนะโดยกันนี้เฟริซิโอบราวน์ซัดไปห้านัดติดกดไปเจ็ดประตูบวกกับปรเมศอาจวิไลยิงนำชัยให้เมืองทองแซงเชือดสรังงอจากมาเลเซียสุดมันสองต่อหนึ่งทำให้กิเลนผยองมีแปดแต้มจากทั้งหมดห้านัดรั้งอันดับที่สองของกลุ่มส่วนเซรังงอมีเจ็ดแต้มอยู่อันดับสามต้องไปลุ้นกันต่อว่าทีมไหนจะผ่านเข้าสู่รอบสิบหกทีม เอ ซี แอล สอง ต่อไปโดยโปรแกรมนัดสุดท้ายเมืองทองจะพบกับชุนบุคฮุนไดมอเตอร์ ที่เข้ารอบไปแล้วในวันที่ห้าธันวาคมณสนามราชมังคลากีฬาสถานเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา โดยการแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกทูนัดที่ห้ากลุ่ม H ที่สนามเปตารองจาราสเตเดียมเมืองเปตาริงจายาประเทศมาเลเซียเป็นการพบกันระหว่างเจ้าถิ่นเซรังงอทีมรองจ่าฝูงล่าสุดในศึกมาเลเซียซุปเปอร์ลีกและก็อยู่อันดับที่สองของกลุ่ม H แข่งไปสี่นัดชนะไปสองเสมอหนึ่งแพ้ไปหนึ่งยิงไปสี่เสียไปสามประตูพบกับทีมกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดทีมอันดับที่หกจากศึกไทยลีกและอันดับสามของกลุ่ม H ลงเล่นสี่นัดชนะไปหนึ่งเสมอสองแพ้ไปหนึ่งยิงไปสิบสามเสียไปเก้าประตูนะฮะโดยเริ่มเกมการแข่งขันทางเจ้าบ้านบุกเข้าใส่ก่อนทันทีเลยนะและไปเพียงแค่ห้านาทีก็ออกนำจากจังหวะที่ขึ้นมาทางด้านของกราบซ้ายเปิดเข้ามาในกรอบเขตโทษถึง เสาสองควินตินเซงจับบอลและก็ซัดตรงตาข่ายให้กับเซรังงอออกนำไปก่อนหนึ่งต่อศูนย์หลังจากที่เสียประตูทีมเยือนพยายามที่จะต่อบอลเปิดเกมรุกสู้นะฮะนาทีที่เจ็ดเมืองทองก็มีโอกาสบ้างเมื่อทางด้านของเฟเรซิโอบราวแย่งบอลมาได้และก็ลากเข้าเขตโทษที่หาที่เสาแรกก่อนตัดสินใจซัดไปแต่นั้นไม่ผ่านมืออาซิมอันอามีนประตูเจ้าบ้านรับเอาไว้ได้จากนั้นนาทีสามสิบเจ็ดเจ้าบ้านก็เกือบได้เม็ดที่สองเมื่อขึ้นบอลมาทางด้านของริมเส้นทางด้านซ้ายที่อาบัชซิกรีกระชากเข้าเขตโทษ ก่อนที่จะไหลกลับมาด้านของโยฮันดรีโอปรอสโกที่กลางประตูได้ซัดแต่ว่าดันยิงหลุดกรอบออกไปอย่างน่าผิดหวังจากนั้นทั้งสองทีมก็ยังพยายามเปิดเกมแลกสู้กันอย่างสนุกสนานแต่โดยพื้นฐานสนามที่ลื่นนะเพราะมีฝนตกลงมาก่อนเกมการแข่งขันทำให้การ control ลูกบอลเนี่ยดูจะลำบากทั้งสองทีมและเข้าสู่ช่วงทดเจ็บสองนาทีเมืองทองพยายามจะเซตบอลเดินหน้าบุกเข้าใส่แต่ก็ทำอะไรเจ้าถิ่นไม่ได้นะฮะจบครึ่งแรกเซรังงอนำเมืองทองไปต่อศูนย์กลับมาเล่นกันต่อครึ่งหลังสองทีมยังเปิดเกมแลกหน้ากันอย่างสูสีเมืองทองตามตีเสมอสำเร็จจากจังหวะที่ทริชตองโดนะฮะเปิดบอลเข้ามาในกรอบเขตโทษอัดบอสโตอาโอตาโคนอฟได้ขึ้นเบียดมงผู้เล่นเจ้าบ้านบอลตกอยู่หน้าปากประตูไม่ถึงสามหลาเข้าทางเฟเรซิโอบราวได้จิ้มส่งบอลตรงตาข่ายกับเมืองทองตามตีเสมอหนึ่งต่อหนึ่งนาทีที่หกสิบสองปรเมศอาจวิไลกระชากกรอบเขตโทษในด้านซ้ายโดยผู้เล่นเจ้าบ้านแซะล้มลงในเขตโทษผู้ตัดสิน ไม่เป่าจุดโทษในจังหวะนี้ ซึ่งการแข่งขันรอบนี้ไม่มีการใช้ วี อาร์ แต่อย่างใด แต่แล้วสองทีมเปิดกันแลกหน้าอย่างสนุกนะฮะ กองเชียร์ทีมเยือนได้เฮเมื่อทิสตองโด เปิดเตะมุมทางด้านขวาเข้ากรอบเขตโทษ บอลตกกระเด้งเข้าทางปรเมศวร์ อาจวิไล ซัดตุ้มเดียวเสียบก้นตาข่าย ให้เมืองทองพลิกขึ้นนำเซรังงอ สองต่อหนึ่ง เข้าสู่ช่วงทดเจ็บ หก นาทีเจ้าบ้านพยายามเดินหน้าบุกเข้าใส่อย่างหนัก เพื่อหวังจะตีตามเสมอให้จงได้ แต่ก็ไม่เป็นผล จบเกมการแข่งขันเซรังงอแพ้เมืองทองไปหนึ่งต่อสอง ทำให้เมืองทองนั้นก็ขยับขึ้นมารั้งรองจ่าฝูงนะฮะ ยังได้ลุ้นในการเข้ารอบสุดท้ายในครั้งนี้กันต่อไปอีกครั้ง และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย บาย อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ